ทดสอบ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะคุณงามความดีของพ่อครูสมณะ พระคุณเจ้าทุกท่าน กราบคารวะคุณงามความดีของท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจน เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุกที่แท้จริงทุกท่านครับ ผมชื่อนายทิวากรชุมจีดนะครับ ชื่อเล่นชื่อบ่าวชื่อทางธรรมสุขแสงพุทธอายุปีนี้36ปีนะครับจบการศึกษาระดับปริญญาตรี ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ แล้วก็มีอาชีพเนาะก่อนที่จะมาเจอแพทย์วิถีธรรมเนี่ยหลายอาชีพอยู่เหมือนกันนะครับอาชีพสุดท้ายก่อนที่จะเป็นจิตอาสา ก็เป็นอาชีพพ่อค้าขายพิซซ่า วันนี้เรามาสอบจบนะผมเนี่ยรู้จักท่านอาจารย์หมอเขียวประมาณปี 2556 ปีนี้ปี 2565 ก็ประมาณ 8 ปีเกือบ 9 ปีเนาะเราจะสอบจบ 8 ปี 9 ปีในเวลา 7 นาที <laughs> ก็จะมาเล่าประสบการณ์หรือว่าชีวิตที่เปลี่ยนไปนะก็ด้วยองค์ประกอบที่ เหมือนที่เล่าให้ฟังอ่ะก็มีประกอบอาชีพมาหลายอาชีพก็ประสบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะ เอกภาษาอังกฤษก็พูดภาษาอังกฤษได้บ้าง ก็ชีวิตก็ทุกข์อ่ะก็พูดตรงๆว่าทุกข์เพราะว่าเราไม่รู้จักการปฏิบัติธรรมไม่รู้จักศีลไม่รู้ว่าเราจะออกจากทุกข์ยังไง แม้แต่ว่าพ่อตอนนั้นทุกข์มากที่สุดของตอนนั้นคือพ่อเป็นโรคเบาหวานป่วยเนาะเราก็พยายามหาทาง แก้ไขก็ได้มาเจอ หมอเขียวนะในหนังสือย่านางเล่มหนึ่งก็สนใจเลยทีนี้อันนี้พูดถึงว่าที่ได้มาเจออ๋อขอบคุณมากนี่มีหมู่มิตรดีมาบอกว่าไมค์มันอยู่ไกลปากเนาะแล้วเราก็ได้พูดได้ชัดขึ้นเนาะเมื่อกี้มันห่างเสียงไม่ชัด ขอบคุณขอบคุณทีนี้ก็ได้มาเจอท่านอาจารย์หมอเขียวได้มาศึกษานะครับก็ได้มานำมาปฏิบัติตั้งแต่เรื่องของเรื่องอาหารเรื่องของการทำใจ ในการดูแลพ่อหรือญาติอะไรต่างๆ ก็ได้ผลมาเป็นลำดับลำดับเนาะครับอันนี้ก็เป็นชีวิตที่เราได้ศึกษาได้มาคบคุ้นแต่เมื่อกี้ได้ส่งภาพในอินเสิร์ตไปนะไม่รู้ก็จะเปิดได้หรือเปล่านะก่อนหน้านี้เป็น วัยรุ่นนะแต่ว่ามีเฉพาะบางช่วงของชีวิตนะที่ได้ส่งไปถ้าเปิดได้ก็ได้ไม่ได้ก็ถือว่าไม่ได้นะฮะอันนี้ก็เป็นการเรียนรู้กันที่ว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง ก็เล่ามาว่าผมเนี่ยเป็นคนโสดนะครับ ก็ที่เป็นคนโสดมาตั้งแต่โน้นเลยรู้สึกว่าเห็นในครอบครัวเราเป็นภาระนะเรามีพ่อแม่แล้วก็มีพี่น้องประมาณ4คน รู้สึกว่ามันลำบากลำบากเนาะชีวิตเราเนี่ยเราก็ไม่อยากลำบากเนาะไม่อยากจน ไม่อยากจนไม่อยากลำบากปัจจุบันนี้ชื่อทางธรรมว่าสุขแสงพุทธกล้าจนนะครับก็ได้รับการเปลี่ยนชื่อโดยการฝึกฝนปฏิบัติจนเรารู้สึกว่าชีวิตเราจนเนี่ยมันเป็นประโยชน์นะอันนี้ก็เปลี่ยนมาแต่ก่อนนี้ไม่อยากจนลำบากลำบากแล้วก็เรื่องที่เล่าให้ฟังว่าผมเป็นคนโสดนะก็ไม่อยากมีภาระเพราะพ่อมีลูก4 คนแล้วก็ไปเจอพ่อครอบครัวเดิมเราก็เป็นการที่เราไม่เข้าใจเรื่องกรรมอะเนาะ พ่อเราเมาเนาะเราเห็นคนต่างๆเจอพฤติกรรมอะไรที่เราไม่ชอบเราก็ชังเขาไปหมดเลยแหละแต่อะไรที่เราไม่เป็นเราไปชังเขาอันนี้ก็เล่าเบื้องต้นที่เรามีความทุกข์เพราะเราไม่เข้าใจเรื่องกรรมเรามีกิเลส โลกนี้ไม่มีอะไรนอกจากมีกิเลสและทุกข์กับลดกิเลสได้ก็ลดทุกข์จนหมดกิเลสได้ก็หมดทุกข์ในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องอันนี้เป็นรูปที่ผมเป็นเด็กวัดอยู่นะครับในที่หนึ่งที่กรุงเทพมหานครหลังจากจบการศึกษาแล้วก็เป็นเด็กวัดมาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็เป็นจิตอาสาตั้งแต่เด็กเหมือนกันแต่ว่าผู้นำในตอนนั้นก็คือเป็นผู้ที่อันนี้เป็นอาชีพกรีดยางครับไอ้ผมเป็นชาวสวนยางตอนนั้นรู้จักอาจารย์หมอเขียวแล้วกลับมาบ้านก็กลับไปช่วยกรีดยางอยู่เหมือนกัน ก็เป็นอาชีพที่เราได้ปรับเปลี่ยนมาเป็นลำดับลำดับเหมือนที่เล่าข้างต้นว่าผมก็เป็นตั้งแต่พ่อค้าขายพิซซ่าครูสอนเด็กพิเศษในสังกัดของโรงเรียนสปทกศน ได้เป็นครูสอนอันนี้จบปริญญานะอันนี้จบปริญญาแล้วใส่สูทกับเขาเหมือนกันนะ แต่ไม่ชอบใส่สูทอันนี้เห็นภาพอะไรก็ว่ากันไปตามนั้นเนาะ ก็รับปริญญากับเขาก็จบมาอันนี้ก็รับปริญญานี่พี่สาวเนาะพี่แถมน้ำน้อมศีลตอนนี้ก็มาเป็นจิตอาสาที่สังกัดสวนป่านาบุญสอง ผมก็เล่าไปนิดนึงว่าผมก็เป็นจิตอาสาสังกัดสวนป่านาบุญสองปัจจุบันก็อยู่ภูผาฟ้าน้ำ ก็ชีวิตเราที่เปลี่ยนไปจริงๆ ก็สิ่งสำคัญเนาะคิดว่าการได้พบกับผู้ที่พ้นทุกข์ได้จริง สิ่งสำคัญเลยที่เราจะพ้นทุกข์ได้เราต้องพบกับผู้ที่พ้นทุกข์ได้จริง และสิ่งที่ทำให้เราพ้นทุกข์ได้เร็วที่สุดตามประสบการณ์ที่ผมได้ฝึกฝนปฏิบัติ ก็คือเหตุแห่งวิมุตติห้า การได้ฟังธรรมะที่ถูกต้องถูกตรงละความเห็นแก่ตัวในการที่จะเสพอบายมุขกาม รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสโลกธรรมอัตตามานะทิฏฐิตามลำดับ สิ่งที่เราจะภาคเพียรสิ่งนี้ได้คือการได้ฟังธรรมที่ถูกต้องถูกตรงการสนทนาธรรมการได้ทบทวนธรรมที่พาจากการอยากได้อยากมีอยากเป็น ตามที่เราจะทำได้ ซึ่งองค์ประกอบเหล่านี้ผมได้มาพบเจอดังที่เล่าให้ฟังว่าปี 2556 ได้เจอท่านอาจารย์หมอเขียวที่ทะเลธรรมซึ่งได้พบกับชุมชนเรียกว่าบุญนิยม เขาได้ติดตามเลยนะสนใจเลยนะเจอโอ้แปลกจังไม่เหมือนที่อื่นเห็นที่นี่ก็มาเสียสละมีหมู่กลุ่มเขาบอกว่าเขาก็เป็นนู่นจบนู่นจบนี่มามีเงินทองมากมายเอ๊ะทำไมก็ทุกข์กันอยู่เยอะจังวะนั่นงั้น ก็มาเจอคนเสียสละดังนั้นสิ่งที่ผมได้ศึกษาเรียนรู้คือทุกชีวิตมีผลต่อการพ้นทุกข์ของผมทั้งสิ้น อันนี้ก็คือมิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของการที่จะเราพ้นทุกข์มีข้อมูลว่าตอนที่เราปฏิบัติแบบชีวิตก่อนๆมาเนี่ยมันเป็นผลอย่างไร แล้วพอเราปฏิบัติการลดละ เหมือนเช่นการผิดศีลการกินเนื้อสัตว์การลักขโมยฉ้อโกงการเสพ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสหรือว่าการปิด ผัวเขาเมียใครอย่างเนี้ยส่วนตัวผมไม่มีแต่มันก็มีเสพของเรื่องของกามรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เรายังเอามาเสพสุขลวงหรือว่ามันที่เกินชีวิตต้องกินต้องอาศัยอยู่เนี่ยมันก็เป็นส่วนที่เรายังมีกิเลสอยู่และเป็น ส่วนทุกข์ของเราอยู่อันนี้ก็วิบากมาจิ้มเนาะมีตัวรักมาไป ก็เป็นเหตุการณ์จริงเนาะมันก็วิบากมาเป็นระยะระยะ ก็ด้วยที่เล่าให้ฟังว่าชีวิตเราจะพ้นทุกข์เร็วที่สุดก็คือเหตุแห่งวิมุตติ5ที่เล่าไปเมื่อกี้ทบทวนธรรมใคร่ครวญธรรมแล้วก็การปฏิบัติกิจกรรมการงานของเรานี่แหละที่จะได้อาศัยแล้วก็ได้ล้างกิเลสไปด้วยเรามีติดกิเลสเหลี่ยมไหนมุมไหนแต่สิ่งที่ผมเห็นได้ชัดคือพลังการฝึกฝน ของการเปรียบเทียบระหว่างชีวิตเราแต่ก่อนกับอดีตเปรียบเทียบเป็นแต่เหลี่ยมแต่ละมุม จนเราได้เข้ามาศึกษาเราก็โอ้มีหมู่คนที่เขาพ้นทุกข์ได้จริงเนาะ ที่เขามาอยู่แบบเรียบง่ายที่ละการอยากได้อยากมีอยากเป็นมันอิสระกว่ามันเป็นความสุขสงบจากการที่ต้องดิ้นรนแสวงหาต้องอึดอัดคับแค้นใจอันนี้เป็นรูปอาหารเนาะที่เราฝึกฝนปฏิบัติก็ใช้อาหารในการที่จะ ลดละ ความสุขลวงความอยากเสพในติดในรสในรูปในกลิ่นในเสียงอะไรต่างๆก็เป็นการฝึกฝนของเราที่เราจะฝึกเอาเองไม่มีใครฝึกให้เราได้ ก็อย่างที่เล่าไปว่าองค์ประกอบที่จะทำให้ชีวิตพ้นทุกข์ได้มากที่สุดคือการที่เราจัดสรรเวลาของเราเท่ากันให้เราอยู่ในเหตุแห่งวิมุตติ5ได้มากที่สุดซึ่งของแต่ละชีวิตก็ไม่เท่ากันส่วนตัวผมเนี่ย ผมมีเหตุปัจจัยว่าผมเป็นคนโสดและได้มาเจออาจารย์แล้วก็ได้มาฝึกฝนได้ติดตามอาจารย์สิ่งที่ผมรู้สึกประทับใจคือการที่ ได้เห็นองค์ประกอบที่อาจารย์จัดสรรองค์ประกอบเหล่านี้ทั้งรวมถึงการอภริยธรรม ซึ่งเป็นการตรัสรู้เป็นสิ่งที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกจริงนะว่าธรรมที่เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเลยในการที่จะ มาปาชีวิตทุกชีวิตมาลดละสิ่งที่เป็นโทษก็คือกิเลสนี่แหละการไม่เข้าใจเรื่องกรรมก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ยพบความผาสุกพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับ ก็ย้อนไปนิดนึงว่าเมื่อกี้ก่อนที่ผมจะเข้ามานี่ก็มีกลุ่มนะครับที่เราเรียกว่าสนทนาธรรม ก็เมื่อกี้ก็ได้สนทนาธรรมกับพี่น้องไปคร่าวๆนะครับก็เป็นการแลกเปลี่ยนกันว่าชีวิตเจอทุกข์อะไรเมื่อเรากระทบปัสสะแล้วเราใช้ปัญญาอะไรไปดับทุกข์ได้นี่ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ชีวิตผมจัดสรรเนาะนอกจากการฟังธรรมสนทนาธรรมแล้วก็จัดสรรองค์ประกอบตัวเองให้ได้เรียนรู้ว่าทำอะไรเป็นผลอย่างไรซึ่งสิ่งที่เราต้องเรียนรู้คือจิตวิญญาณเราว่า ในกระทบปัสสะเหมือนกันผมยกตัวอย่างส่งการบ้านหนึ่งเรื่องก็ได้เป็นเบื้องต้นอย่างเช่นกระทบลมฟ้าอากาศแต่ก่อนเราจะมีจิตที่เราชอบชังอ่ะ ดินร้อนอ่อนแข็งอย่างไรฝนตกเนี่ยถ้าเรามีกิเลสว่าเราตากผ้าเราก็ไม่ชอบแต่ถ้าเราผูกปักฝนตกเรากลับชอบ สุดท้ายจริงๆแล้วมันไม่อยู่ที่ฝนตกมันอยู่ที่ว่าเรามีกิเลสยึดมั่นถือมั่นอะไร เหมือนกันทุกเหตุการณ์นั่นแหละมันอยู่ที่เรายึดอะไรเรามีตัวอุปทานอะไรไว้อันนี้เป็นฤดูกาลแต่ก่อนชีวิตเราจะมีฤดูกาลแห่งความทุกข์ ไม่ว่าจะมีกระทบอะไรเราก็ทุกข์ไปหมดแต่พุทธะที่เข้าใจกุศลอกุศลก็จะเอาฤดูกาลหรือสิ่งที่มากระทบน่ะเป็นพุทธะ ที่เข้าใจความจริงว่าสิ่งที่หลอกให้เราทุกข์คือตัวชอบชังตัวที่ก็เอาทุกข์มากู่เอาดีมาล่อก็เรียกว่าเอาสุขมาล่อเราว่าถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าฝนไม่ตกจริงๆฝนตกอย่างนี้เป็นต้นแต่ฝนมันตกแล้วเราไม่ชอบเพราะมันเกิดความเสียหายเราไม่เข้าใจว่าความเสียหายหรือว่าความอะไรที่ต้องเกิดขึ้นมันต้องเป็นไปตามกุศลอกุศลแต่จิตวิญญาณเราเนี่ยไปหลงโง่ไม่ชอบสิ่งนั้นเองอย่างนี้เป็นต้นแม้แต่เรื่องอาหารก็เหมือนกันเราก็ต้องกระทบอาหารเหมือนกันแต่จิตวิญญาณเราไม่เหมือนกันสิ่งที่เราต้องเรียนรู้คือความต่างเมื่อเรากระทบปัสสะ ปัจจุบันนี้ผมก็รู้สึกว่า ผมเป็นชีวิตที่คุ้มค่าที่ได้มาเจอกับสัตบุรุษหรือว่าผู้ที่พ้นทุกข์ได้จริงและสิ่งที่สำคัญที่เล่าไปก็คือหมู่มวลที่ปฏิบัติจริง ปฏิบัติอย่างไรก็ปฏิบัติตามฐานของแต่ละชีวิตที่เติมเต็มกันว่าแต่ก่อนเรามีชีวิตอย่างไรปัจจุบันเรามีชีวิตอย่างไรและเราจะเดินไปอย่างไรเพื่อผลอะไร ผลของผมก็คือตั้งจิตที่จะภาคเพียรกตัญญูศาสนา เมตตาผองชนฝึกฝนโลกวิทูแล้วก็ตั้งศีลปัจจุบันว่าจะตั้งศีลรู้พักรู้เพียรในขีดที่จะเป็นประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ได้มากที่สุด นะครับอันนี้ก็เป็นการที่จะฝึกฝนเรียนรู้ในการที่จะทำประโยชน์ของตัวเองก็คือลดกิเลสให้ได้เร็วที่สุดและช่วยเหลือผู้อื่นให้ได้มากที่สุดก็จัดสรรองค์ประกอบของชีวิตตอนนี้ที่อยู่ภูผาฟ้าน้ำสิ่งที่เราในโลกนี้ต้องทำก็เรียนรู้ตามพระโพธิสัตว์ท่านก็มาทำเรื่องอาหาร มาทำเรื่องพลังงานเพราะว่าอาหารเป็นสิ่งที่ต้องกินใช้อาศัยอาหารเป็นหนึ่งในโลกอาหารที่จะเชื่อมร้อยไปถึงอาหารจิตวิญญาณที่เราจะเรียนรู้การประมาณการกระทำของ หมู่คลุมว่าในกาลนี้โลกเป็นมีปัญหาอะไรขาดแคลนอะไรเราก็ร่วมไปศึกษาเรียนรู้และอาศัยองค์ประกอบนั้นในการที่จะขัดเกลาเขาเรียกว่าทิฏฐิมานะความเห็นความเข้าใจอัตตายึดดีหรือว่าการประมาณของแต่ละชีวิตที่มีความต่างกันตามข้อมูลส่วนเราก็อ่านจิตวิญญาณของเราว่าเรายังมีความต่างในการที่ทำไม่ได้ไม่เกิดไม่เป็นอย่างที่เราคิดเรามีทุกข์ไหมซึ่งแต่ก่อนผมเห็นชัดเจนเลยว่าแม้แต่ประมาณกับอาจารย์นี่ก็ยังมีความต่างเลยนะอาจารย์คิดอีกอย่างหนึ่งผมคิดอีกอย่างหนึ่งผมก็คิดว่าผมน่าจะคิดดีกว่าอาจารย์นะนี่ไอ้กิเลสมันจะบอกว่าเราคิดดีกว่าอาจารย์ด้วยนะเอาข้อมูลโอ้ยเรามีข้อมูลเราไปดูมาแล้ว อาจารย์น่าจะไม่น่านะผมว่าน่าจะทำอย่างนี้นะมันก็ทำให้การเปรียบเทียบแม้แต่กับอาจารย์ก็เปรียบเทียบนะเล่าสู่ฟังดังนั้นสิ่งเหล่านี้แหละถ้าเราเอาข้อมูลสองอย่างมาเล่าสู่กันนั้นหมู่เอาอะไรอาจารย์ประมาณอย่างไรแล้วมาก็มาอาศัยมติรวมของ องค์ประกอบของบารมีของทุกชีวิตอย่างนี้เราจะเห็นความต่างเลยว่าเดี๋ยวนี้เราจะทำกุศลอะไร เราเคลื่อนความคิดความเห็นความเข้าใจตามที่เรามีข้อมูลเราก็เป็นผู้ที่เสนอข้อมูลคืออาศัยกุศลและพร้อมสลายตัวยึดมั่นถือมั่นก็คือตัวที่มันกลัวว่ามันจะไม่เกิดถ้าไม่ได้ดังใจเราคือกิเลสถ้าเรามีตัวเราของกิเลสอยู่เราก็จะทุกข์ไม่โล่งไม่โปร่งไม่สบายใจที่สำคัญของผมคือไม่อิสระใจสอบถามทางคณะกรรมการผู้จัดการมีกิ้งไหม มีควบคุมเวลาไหมหรือว่า7 นาทีนะเราไม่ได้จับเวลาเองด้วยเราไม่รู้ทางนั้นมีจับเวลาให้เราไหมเนาะ มีนะ ส่งสัญญาณเราหน่อยก็แล้วกันนะ พอ อะไรนะเหลือ1 นาที บอกด้วยนะเราไม่รู้เวลา
เหลือ1 นาทีค่ะ
อ๋อ1 นาทีนะอันสรุปจบกันแล้วกันนะก็คิดว่าพูดมาพอสมควรก็เป็นการเรียนรู้ที่จะพาชีวิตพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ผมถือว่าผมโชคดีที่มาเจอผู้รู้และเจอหมู่มิตรดีที่จะทำให้ผมได้ประโยชน์สูงสุดในกาลนี้คือพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ครับกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวเป็นอย่างสูงที่เป็นผู้นำที่พาให้ผมพึ่งตนได้มากที่สุดและมีพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ที่ผมยังไม่กล่าวถึงคือมีพ่อหลวงที่เป็นแบบอย่างของความพอเพียงพาเมืองไทยเราให้ได้อาศัยความพอเพียงและก็ร่วมกันเป็นสังคมที่จะ ร่วมสืบสานของการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับครับขอบพระคุณครับ
ค่ะอนุโมทนาค่ะบ่าวอนุโมทนาค่ะสุขแสงพุทธกล้าจนนะคะก็เป็น พี่น้องเราที่พี่น้องเราได้เห็นการปฏิบัติมาตลอดระยะเวลา 8-9 ปีนะคะค่ะ ด้วยปริมาณพี่น้องเราก็เลยจะไม่โหวตนะคะเพราะว่า ทุกท่านที่ กล่าวมาจะอยู่ในใจของพี่น้องที่จะประเมินให้ผ่านอยู่แล้วค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะเชิญลำดับต่อไปนะคะจาก สหรัฐอเมริกาบินมาสอบจบโดยเฉพาะเลยนะคะค่ะเชิญพี่ตัวค่ะ
ฮัลโหล